สวัสดีน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบในปีนี้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้พี่แชมป์มีโจทย์เกี่ยวกับพื้นที่การแรเงาของเซตมาให้พวกเราฝึกคิดกัน แล้วก็มีเทคนิคดีๆมาให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับโจทย์ที่พี่เอามาฝากพวกเรานะครับ มีอยู่ว่าส่วนที่แรเงานะครับคือเซตในข้อใด นะครับเทคนิคดีๆวันนี้คือเทคนิคการแทนตัวเลขนะครับ น้องเอาเทคนิคนี้ไปใช้ เจอโจทย์แบบนี้อีกเมื่อไหร่น้องเก็บคะแนนได้แน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราเห็นรูปที่เขาให้มาปุ๊บเนี่ยนะครับให้เราเริ่มต้นด้วยการแทนตัวเลขในพื้นที่ส่วนต่างๆของรูปลงไปนะครับ พี่เริ่มเลยนะครับ พี่เริ่มแทนตัวเลขลงไป 1 2 3 4 5 6 7 8 ถูกไหมนะครับ มีพื้นที่ 8 ส่วนด้วยกันนะครับ จากรูปนี้แล้วนะครับ เราก็มาดูต่อว่าพื้นที่ที่แรงเงาเนี่ยมีเลขอะไรอยู่บ้างนะครับ พื้นที่ที่แรงเงาของเรามีเลข 3 5 7 อยู่ในรูปถูกไหมเรามาตรวจสอบกับตัวเลือกที่เขาให้มาได้เลยนะครับ ข้อไหนที่มี 3 5 7 ข้อนั้นแหละคือคำตอบทุกคนนะครับ น้องมาดูครับ ตัวเลือกแรกนะครับเขาบอกว่านะ C ลบ A union B นะครับ เราก็มาดูในรูปครับ C คือวงกลมวงนี้ มีตัวเลขอะไรอยู่ในวงกลม C บ้างนะครับ มี 4 3 5 7 A union B มีอะไรบ้างนะครับ 1 2 3 4 5 6 ถูกไหมนะ เพราะฉะนั้นนะครับ C เป็นตัวตั้ง ลบด้วย A union B ดูซินะครับ C กับ A union B เนี่ยนะครับ ก้อนหน้าก้อนหลังมีตัวอะไรซ้ำกันบ้างนะ มี 4 ซ้ำตัดทิ้งไปนะครับ มี 3 ซ้ำ ตัดทิ้งไป มี 5 ซ้ำตัดทิ้งไป เพราะฉะนั้นนะครับ ก้อนหน้าลบก้อนหลังก็จะเหลือแค่อะไรทุกคน เหลือแค่ 7 เท่านั้นเอง <laughs> ใช่คำตอบไหมเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ถูกไหมมันต้องเป็น 3 5 7 นะเฮ้ยนะครับ มาดูข้อที่ 2 นะครับ C ลบ B complement intersect A นะครับ ตรงนี้พี่มีส่วนที่จะเพิ่มเติมไปให้เรานิดนึงนะครับ เมื่อเราเจอเครื่องหมาย complement แล้วก็ intersect เนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับ ไม่งั้นน้องต้องคิดซ้ำซ้อนถูกไหมน้องมาต้องมาดูว่าเฮ้ย B complement มีอะไรอยู่บ้างนะ แล้วต้องมาดูว่าอะไรครับ ต้องมาดูว่า A มีอะไรอยู่บ้าง แล้วค่อยมาเอามา intersect กันอีกที เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อน้องเจอแบบนี้นะครับ ให้รู้ไว้เลยนะครับ เรามีสูตรการดำเนินการสูตรหนึ่งที่ใช้บ่อยมากแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆนะครับ ก็คือ A intersect B complement มันจะเท่ากับ A ลบ B โอเคไหมครับ นี่ตัวหน้า intersect กับตัวหลัง complement เท่ากับตัวหน้าลบตัวหลัง เพราะฉะนั้นนะครับก้อนนี้ถ้าพี่จัดรูปใหม่ นะจัดรูปใหม่เป็นนะครับ A intersect B complement มันสลับที่กันได้ถูกไหมนะครับมันสลับที่กันได้มันจะมีค่าเท่ากับอะไรมันจะมีค่าเท่ากับ A ลบ B นั่นเองนะครับเราก็มาดูจากรูปเลยนะครับ A ของเรามีอะไรครับ A ของเรามี 1 2 3 4 B ของเรามี 2 3 5 6 ถูกป่ะ A ลบ B ทุกคนนะครับก็ลบตัวที่ซ้ำกันออกไป2ลบทิ้งนะครับซ้ำกันตัดทิ้ง3ซ้ำกันตัดทิ้งเพราะฉะนั้นนะครับ A ลบ B ของเราจะเหลือแค่อะไรครับทุกคนจะเหลือแค่นะครับ1กับ4แค่นั้นเองมาเขียนไว้1 4 C ของเราคืออะไรครับ4 3 5 7เพราะฉะนั้นก้อนหน้านะครับลบกับก้อนหลังก็ลบตัวซ้ำกันออกไปถูกไหมครับลบ4ออกไปเหลืออะไรครับทุกคนเหลือ3 5 7เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้น้องเจอคำตอบแล้วหรือยังเจอแล้วนะครับตอบช้อยข้อที่2นะครับตัวเลือกที่2คือคำตอบที่ถูกต้องของเราเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะไม่ว่าน้องจะเจอโจทย์แรงเงามายากขนาดไหนนะครับเอาเทคนิคนี้ไปใช้น้องได้คะแนนแน่นอนครับ